遠く離れてるほどに近くに。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character กันดั้มวันนี้เราก็จะอยู่กับตัวของซีรีส์กันดั้มซีดและ mobile suit ที่ชื่อว่า Raysta ครับ ตามชื่อคลิปเลยนะครับว่ามันเป็น mobile suit พลเรือน หรือว่าเป็น mobile suit ธรรมดาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางของกองทัพครับ คนธรรมดาสามารถที่จะใช้งานได้โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับการต่อสู้เลย ซึ่งตัวของ Raysta เนี่ยจะเป็น mobile suit ที่ถูกสร้างขึ้นมาในปี Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบเอ็ด หรือว่าช่วงกันดั้มซีดภาคที่ หนึ่ง นั่นเองครับ Raysta นั้นจะถูกสร้างขึ้นมาหลังจากที่พวกคางาลีนั้นหนีออกไปจากออฟนะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาจากกลุ่มจังกิลหรือว่ากลุ่มของ แอสเทเรสเฟมนั่นเองครับ กลุ่มจังกิลเนี่ยได้มีการเก็บวิศวกรคนหนึ่งครับ ซึ่งอพยพมาจากออฟ ซึ่งวิศวกรคนนั้นก็คือยุนเซฟาน ยุนเซฟานเป็นวิศวกรของมอนเกนโลเต้ที่พัฒนา mobile suit ให้กับออฟ ซึ่งในตอนนั้นก็คือ แอสเทร เอ็ม วัน นั่นเองครับ ในช่วงที่หนีอพยพออกจากออฟนั้นตัวเธอไม่ได้หนีไปกับยานของคางารินะครับ แต่ว่าถูกทิ้งไว้ที่ออฟเลยต่างหาก ซึ่งตัวเธอเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มจังกิล แล้วก็ได้กลายเป็นสมาชิกของจังกิลมาตั้งแต่ตอนนั้น เธอได้ให้ความร่วมมือในการพัฒนา mobile suit เพื่อเอาไว้ขายของกลุ่มจังกิล ซึ่งตัวที่ว่าก็คือ Raysta นั่นเอง Raysta เนี่ยมันจะเป็นการสลับตัวอักษรของคำว่า แอสเทร นะครับ เนื่องจากว่าตัวของ Raysta เนี่ยได้มีการนำชิ้นส่วนของ แอสเทร เอ็ม วัน ครับผมจำนวนประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการสร้างมันขึ้นมาในช่วงที่กองทัพโลกกับออฟได้ต่อสู้กันเนี่ย เอส ที เอ็ม วัน จะเป็น mobile suit หลักของทางออฟนะครับ แล้วก็ได้รับความเสียหายและถูกทำลายไปจำนวนมากในตอนนั้น กลุ่มจังกิลก็เอามาจากตรงนั้นนั่นแหละครับ มันคือการนำชิ้นส่วนของ เอส ที เอ็ม วัน มาสร้างเป็นตัวใหม่ โดยตัวของกลุ่มจังกิลเนี่ยได้มีการบอกว่าเครื่องนี้สร้างขึ้นมาเพื่อขายเป็นพลเรือน ห้ามเอาไปใช้ในการรบโดยเด็ดขาด ในตอนที่ขาย Raysta เนี่ยจะมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดนะครับว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยจะเอาไปทำอะไรกันแน่นะครับซึ่งก็มีข้อกำหนดอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าห้ามนำไปใช้ในการทำสงครามโดยเด็ดขาด คนที่ซื้อไปเนี่ยจะเอาไปทำอะไรก็ได้ ยกเว้นการทำสงครามอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งคนที่เอาไปเนี่ยหลักๆเลยก็จะเป็นพวกที่เป็นบริษัทขนส่ง หรือว่าบริษัทที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับ ก็จะเป็นการนำหุ่นตัวนี้เนี่ยเพื่อไปเป็นแรงงานนั่นเอง แล้วยุนเซฟานกับจังกิลเนี่ยยังได้มีการออกแบบตัวของ Raysta ให้สามารถรองรับการดัดแปลงเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นบริษัทขนส่งได้ไปเนี่ยก็จะมีการดัดแปลง Raysta ให้สามารถที่จะรองรับน้ำหนักในการแบกของได้อะไรประมาณนี้นั่นเองครับ แต่ว่านะครับแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ได้ไปเนี่ยจะทำตามกฎนะครับ มันก็จะมีการขายเป็นมือสองอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นว่าไอ้คนที่ซื้อไปเอาไปขายเป็นมือสอง แล้วก็มีการปลอมแปลงเอกสารข้อมูลในการที่จะซื้อเครื่องนี้ไปทำสงครามก็มีนะครับ จังกิลไม่สามารถที่จะตรวจสอบและสอดส่องดูแลลูกค้าทุกคนได้หรอกนะครับ ว่าไอ้คนที่ซื้อไปเนี่ยมันซื้อไปแบบบังหน้าแล้วก็เอาไปขายต่อ หรือว่าซื้อไปเอาไปทำอะไรไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ทุกคนหรอกนะครับ ในเนื้อเรื่องเนี่ยได้มีการบอกว่าเครื่องนี้มีคนซื้อเป็นจำนวนมากเลยครับผมเลยไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ รวมไปถึงไอ้พวกที่ซื้อไปหรือว่าปลอมแปลงเพื่อที่จะเอาเครื่องนี้ไปใช้ในการทำสงครามก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่าราคาเครื่องนี้มันถูกครับ ต้นทุนมันต่ำอยู่แล้วที่เอาเศษซากของแอสเทรมาทำการสร้างนั่นเอง ต้นทุนในการสร้างเลยต่ำแล้วก็ออกขายในราคาที่ต่ำเหมือนกัน ในเนื้อเรื่องไม่ได้บอกนะครับว่าขายในราคาที่เท่าไหร่ แต่บอกว่าขายถูกกว่า mobile suit ที่ใช้ในการรบซะอีกครับ แล้วจากการที่มันรองรับการดัดแปลงในทุกรูปแบบราคาถูกกว่า mobile suit ทั่วไป จึงมีพวกหัวหมองที่แอบจะซื้อเครื่องนี้และไปใช้ในการทำสงครามอยู่พอสมควรเลยครับถึงแม้ว่าจะมีการตรวจสอบที่เข้มงวดมากขนาดไหนก็ตาม มันก็ต้องมีพวกที่หลุดรอดออกไปได้อยู่เช่นเดียวกันครับ นอกเหนือจากจังกิวที่จะขายเครื่องนี้ให้กับคนธรรมดาทั่วไปแล้ว จังกิวยังรับดัดแปลงเครื่องนี้ให้กับคนธรรมดาด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่าคนธรรมดาทุกคนเนี่ยจะมีความสามารถในการที่จะนำหุ่นไปดัดแปลงตามที่ตัวเองต้องการ จังกิวเลยมีบริการโมหุ่นให้กับคนที่ต้องการจะซื้อเครื่องนี้ด้วยนะครับ อย่างเช่นว่าคนอยากจะโมให้มันใส่หัวเป็นกันดั้มทำได้ไหมทำได้นะครับ เราต้องการเครื่องนี้ไปสร้างตึกทำได้ไหมโมให้มันสามารถที่จะไปสร้างตึกได้โดยการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆลงไปที่เหมาะสำหรับการทำเป็นวิศวกรรม จังกิวสามารถที่จะจัดให้ได้นะครับ แล้วหัวที่เป็นกันดั้มนี่แหละครับเป็นตัวที่มีคนซื้อเยอะที่สุดเลยบางทีนะประชาชนธรรมดาเขาก็อยากจะขับกันดั้มบ้างนะครับ ซื้อเครื่องนี้ในรูปแบบของหัวกันดั้มเยอะมากครับ ในเนื้อเรื่องก็ได้มีการบอกว่าเครื่องนี้ในรูปแบบของหัวกันดั้มเนี่ยมีคนสั่งซื้อเยอะมาเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ แล้วก็นอกจากการที่เอาไปขายแล้วเนี่ยยังมีการทำออกมาเพื่อใช้ในการเช่าด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าพลเรือนทุกคนจะมีเงินมากพอที่จะสามารถซื้อหุ่นทั้งตัวได้ เลยมีบริการสำหรับคนที่ต้องการจะเช่ารายวันด้วยครับผมแหมจังกิวนี่หัวหมอเนาะขอแค่ขายได้แต่อย่างน้อยมันก็มีจรรยาบรรณในเรื่องที่ห้ามเอาไปดัดแปลงเพื่อใช้ในการต่อสู้แหละว่า แต่อย่างที่บอกเลยนะว่ามันไม่สามารถที่จะดูแลทุกคนได้หรอกนะครับในจุดนี้ ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีตัวละครหลักประมาณสัก สองสาม คนนะครับที่ได้มีการใช้ตัวของ Raysta เป็นหุ่นประจำตัวของตัวเอง คนแรกเลยก็คือเจสครับผมเจสคือนักบินกันดั้มเอาเฟมครับก่อนที่จะขับเอาเฟมเนี่ยเจ้าตัวได้ขับ Raysta มาก่อน โดยเจ้าตัวเนี่ยได้มีการโม Raysta ให้ถือปืน Gun Camera หรือว่าปืนกล้องนั่นเองครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นนักข่าวครับเลยจะไม่ต้องมีการถ่ายรูปภาคสนามอยู่พอสมควร จึงได้มีการซื้อหุ่นเครื่องนี้ขึ้นมาเพื่อใช้ในการถ่ายรูปโดยเฉพาะเลย ตัวของปืน Gun Camera สามารถที่จะถ่ายรูปในระยะไกลได้รวมไปถึงสามารถที่จะอัดวิดีโอได้อีกด้วย คนที่สองก็คือคนที่สร้าง Raysta ขึ้นมาครับก็คือยุนเซฟาน ยุนเซฟานเนี่ยอย่างที่บอกว่าเจ้าตัวเป็นคนของทางออฟนะครับและปัจจุบันเนี่ยมาอยู่กับจังกิวได้มีการดัดแปลง Raysta ให้สามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์แทนพลังงานหลักแล้วก็ยังมีการดัดแปลงให้มันเนี่ยแบกคอนเทนเนอร์ที่อยู่อาศัยไว้ด้วยครับคือเจ้าตัวกะว่าจะกินนอนอยู่ในหุ่นเลยครับผมมันเป็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีนิสัยที่เรียกได้ว่าซุ่มซ่ามสุดขีดหลงทางรวมไปถึงยังเชื่องช้าอีกด้วยครับมันเลยกลายเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงไม่ได้หนีไปพร้อมกับคางาริเนื่องจากว่าเธอมาช้าจนถูกทิ้งนั่นเองตัวเธอเนี่ยมีนิสัยแบบนี้ครับเลยกลายว่าต้องมีการดัดแปลง Raysta ให้กลายเป็นบ้านของเธอจะได้ใช้ชีวิตอย่าง slow life แบบสบายๆนั่นเองเนาะต่อไปจะเป็นปี เจ็ดสิบสาม นะครับที่ได้มีการนำ Raysta ออกมาใช้ในการรบครับโดยกลุ่มจังกิวนั่นแหละครับเป็นคนที่นำ Raysta ออกมาใช้ในการรบมึงผิดกฎของตัวเองซะอย่างนั้นเนื่องจากว่าในตอนนั้นเนี่ยกลุ่มจังกิวถูกโจมตีโดยกองทัพโลกครับผมเลยกลายเป็นว่าจำเป็นจะต้องนำ Raysta ออกมาติดตั้งอาวุธเพื่อใช้ในการต่อสู้ป้องกันตนเองก็ถือว่าไม่ผิดใช่ไหมเออกูสร้างเองกูออกกฎเองกูแหกเองได้อยู่แล้วครับในจังหวะนี้ทางของจังกิวนะครับก็ถือว่าเป็นตัวยืนยันนะครับว่าตัวของ Raysta สามารถที่จะใช้งานในการต่อสู้ได้จริงและรองรับการดัดแปลงที่หลากหลายเป็นอย่างมากเลยถึงขนาดที่ว่าดัดแปลงแหล่งพลังงานของตนเองเป็นแบบอื่นก็ยังทำได้เครื่องนี้จึงมีความต้องการเป็นอย่างมากในทุกๆวงการไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือว่ากองทัพก็ตามเนื่องจากว่า Raysta ไม่ใช่ mobile suit ที่ออกแบบมาเพื่อการรบนะครับเจ้าตัวจึงไม่ได้มีอาวุธประจำตัวเป็นของตัวเองแต่ว่าอาวุธที่ได้มีการใช้งานเลยจะมีบาซูก้ากับ beam rifle ซึ่งจะเป็นอาวุธของทางจังกิวครับถึงแม้จะบอกว่า Raysta เนี่ยไม่มีอาวุธประจำตัวเป็นของตัวเองแต่มันก็มีของที่น่าจะเรียกว่าอาวุธได้อยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือส่วนขาของ mobile suit ครับขาของ Raysta เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดได้นะครับโดยมันจะกลายเป็นโหมดเครนขนาดใหญ่ครับซึ่งใช้ในการก่อสร้างนั่นเองถ้าเกิดกะว่าจะต่อสู้จริงๆแล้วไม่ได้มีอาวุธอะไรเลยเนี่ยสามารถที่จะนำเครนมาเป็นอาวุธได้อยู่แล้วนะครับ mobile suit ในซีรีส์กันดั้มเนี่ยมันก็มีหุ่นที่นำเครนมาเป็นอาวุธเหมือนกันนะครับตัวของ Raysta การที่มีเครนอยู่ก็ถือว่าเป็นอาวุธเหมือนกันนั่นแหละวะเพียงแค่ว่ามันไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นอาวุธอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองโอเคตัวของ Raysta ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม